หากข้าพเจ้าจะได้ทำประโยชน์และความสุขแก่สรรพสัตว์ทั้งปวงในอนาคต โปรดประทานให้ข้าพเจ้ามีพันกรและพันเนตรโดยฉับพลัน ทันใดนั้นหลังจากสิ้นคำปฏิญาณข้าพเจ้าจึงได้รับพันกรและพันเนตรปรากฏท่วนทั่วร่างกายของข้าพเจ้า รายล้อมรอบร่างกายของข้าพเจ้า จากนั้นมหาพื้นธรณีก็สั่นสะเทือนเลื่อนลั่นไปทั่วทศทิศในหกล่าพระพุทธเจ้านับพันพระองค์จากทั่วทศทิศส่องแสงฉับพลันรังสีมายังตัวข้าพเจ้า และส่งออกไปทั่วสหโลกธาตุทั่วทั้งสิบทิศ หากมีภิกษุทั้งหลายภิกษุณีทั้งหลายอุบาสกอุบาสิกาทั้งหลายผู้ประพฤติพรหมจรรย์ทั้งหลายจักได้รับพระมหาเมตตาและพระมหากรุณาในดวงจิตผู้ใดที่ปรารถนาจะสวดมนต์ภาวนาและระลึกถึงบทสวดมนต์อยู่เป็นนิจผู้นั้นพึงจักสวดมนต์ตามเราดังนี้ นะโมมหาเมตตาอวโลติเกศวรขอได้โปรดให้ข้าพเจ้าได้เรียนรู้ธรรมะทั้งมวลของพระพุทธองค์โดยเร็วนะโมมหาเมตตาอวโลติเกศวรขอได้โปรดให้ข้าพเจ้าได้มีดวงตาเห็นธรรมนะโมมหาเมตตาอวโลติเกศวรขอได้โปรดให้ข้าพเจ้าได้เป็นผู้นำพาสัตว์ทั้งหลายเพื่อข้ามพ้นทะเลแห่งความทุกข์นะโมมหาเมตตาอวโลติเกศวรขอได้โปรดให้ข้าพเจ้ามีความรู้แจ้งในศีลอย่างแตกฉานนะโมมหาเมตตาอวโลติเกศวรขอได้โปรดให้ข้าพเจ้าได้เป็นผู้ที่จะขับเคลื่อนเรือนแห่งปรัชญานี้ในเร็ววันนะโมมหาเมตตาอวโลติเกศวรขอได้โปรดให้ข้าพเจ้าเป็นผู้อยู่เหนือทะเลแห่งความทุกข์ในไม่ช้านี้ นะโมมหาเมตตาอวโลติเกศวรขอได้โปรดให้ข้าพเจ้าได้เข้าใจรู้ถึงศีลสมาธิและทางพ้นทุกข์ได้อย่างแจ่มแจ้งในบัดดลนะโมมหาเมตตาอวโลติเกศวรขอได้โปรดให้ข้าพเจ้าได้เข้าสู่แดนนิพพานโดยฉับพลัน นะโมมหาเมตตาอวโลติเกศวรขอได้โปรดให้ข้าพเจ้าได้อยู่ในดินแดนแห่งความว่างนะโมมหาเมตตาอวโลติเกศวรขอได้โปรดให้ข้าพเจ้าได้รวมเป็นหนึ่งกับธรรมะอันหยั่งลึกสู่จิตของพระพุทธองค์